สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรและน้องไพลินพร้อมกับเพื่อนๆ จะพาทุกคนไปสนุกกันที่ Harborland One Bangkok สนามเด็กเล่นในร่มใหญ่ติดอันดับ1ใน 5 ของโลกเลยนะคะ ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีของเล่นใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย จะสนุกขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้พารินอยู่ที่ One Bangkok Harborland นะคะ อยู่กับพี่เนตรค่ะ ตอนนี้พารินปิดเทอมแล้วค่ะพารินก็เลยชวนเพื่อนๆมาฉลองปิดเทอมที่ Harborland เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าที่นี่ติด Harborland 1ใน 5 ของโลกเลยนะคะ เดี๋ยวพารินจะให้พี่เนตรพาทัวร์นะคะ ว่ามีอะไรน่าเล่นบ้าง ตอนนี้เราอยู่ในโซนอะไรนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโซน Jump Free นะคะ เป็นแทมโพลีนค่ะ ที่จะให้น้องๆสามารถกระโดดแล้วก็เล่นตามเครื่องเล่นได้ค่ะ
จำกัดอายุไหมคะ
ตั้งแต่ toddler ขึ้นไปเลยค่ะ สามารถเล่นได้ แต่ว่าน้องเล็กแนะนำให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
เล่นแล้วสนุกค่ะ อันนี้แทมโบลีน เดี๋ยวพารินจะพาเพื่อนๆไปดูโซน Sixty Frog Jumpy นะ คะ Let's go นี่ค่ะเพื่อนๆโซน CC Jumping ที่พี่เนตรบอกค่ะมันเล่นยังไงคะพี่เนตร
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้น้องเข้าไปกระโดดที่ตัวจัมป์ค่ะ แล้วก็กระโดดตามเกมค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องแรกของไทยนะคะ
โอ้เป็นเครื่องแรกของไทย
ใช่
อันเนี้ยค่ะเขาบอกว่ากิจกรรมเนี้ยช่วยส่งเสริมการเคลื่อนไหว
ไปเลย
แล้วก็ฝึกให้เด็กๆ ช่วยแก้ปัญหาด้วยค่ะ วันนี้แบบว่าคลิปมันอาจจะแบบสลับไปสลับมานิดนึงเพราะว่าตามเด็กได้ยากนิดนึงแต่พยายามจะเก็บให้หมดทุกโซนนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ
พาริจะพาเพื่อนๆไปดูโซน LED Spider Tower
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสไลเดอร์ที่มีความสูงถึง 10 ชั้นค่ะ
เพื่อนๆตอนนี้นะคะอยู่โซน LED Spider Tower ค่ะ จะปีนขึ้นไปแล้วนะคะ เปลี่ยนสีได้ด้วยสวยมากเลยค่ะ
อันนี้นะคะเพื่อนๆ LED Spider Tower นะคะ วิธีการเล่นเมื่อกี้แอบถามจากพี่เน่ก็คือ น้องๆจะต้องปีนขึ้นไปจนถึงชั้น 8 ใช่ไหมคะ แล้วก็ลงสไลเดอร์นี่ข้างบนปื๊ดลงมาตรงนี้แอบหวาดเสียวเหมือนกันแต่ว่า ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีของเด็กๆค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ภูเขาไฟค่ะ
สไลเดอร์ภูเขาไฟค่ะ
Sky Monorail เหมือนบินได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ Sky Monorail ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสกายโมโนเรลนะคะ จะมีความสูงทั้งหมด 8 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณ 6 เมตรค่ะ
อันนี้เวลาน้องๆเล่นต้องยังไงคะ มันจะขับได้เองเป็น auto หรือว่าเราต้อง
อันนี้น้องจะต้องทำการปั่นค่ะ แล้วก็ไปตามทาง
อ๋อคือน้องต้องปั่นเองค่ะ
พี่เนตรคะ Glow in the Dark เล่นยังไงเหรอคะ
อันนี้นะคะจะเป็นสนามยิงปืนไฟเรืองแสงแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ก็จะให้น้องๆค่ะใส่บอลลงไปที่ปืน แล้วก็ทำการยิงค่ะ ในที่ลูกบอลด้านบนใช่ค่ะ
หนูอยากเล่นแล้วค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ด้านนี้ได้เลยค่ะ
Glow in the Dark Shooting Arena เหมือนอยู่ในโลกนีออนเลย
เกมนี้ทั้งสนุกและปลอดภัยได้ฝึกการโฟกัสและความแม่นยำด้วยนะคะ
โอเคเมื่อกี้เราใส่ลูกบอลเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะข้างล่างลูกบอลมันก็จะ
หน่อยแล้วก็ยิง เป้า ใช่
นี่ลงมาแล้วเราก็เอาลูกบอลใส่เข้าไปในนี้
ได้ไหม ยัดเข้าไปได้เลย
แล้วเรายิงตรงไหน
แล้วก็ยิง
เราเล็งอะไรเราต้องเล็งอะไรก่อน
พี่โน่เดี๋ยวพี่ช่วยเอาบอลขึ้นมา
โอเคยิงแล้ว
ไม่
กดไม่ออก พี่เน่กดไม่ออกค่ะ
ตรงข้างมีลูกบอลเต็มไปหมดเลย
กดอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะปกติจะต้องกดตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าลองกด
กดไม่ออกค่ะเอาไม้เปลี่ยนปืน
อันนี้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อโอเค เอาใหม่เทคสองใส่ลูกบอลเข้าไปตรงนี้
โอเคค่ะแล้วก็ยิงที่เป้าได้เลย
โอเค แล้วเราจะยิงที่เป้าตรงนั้น ไม่โดนค่ะ นะคะ นี่ โดนแล้ว โดนมา จะออกทางนี้นะคะ ออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยออกได้อะ นี่เป็นครั้งแรกที่แบบมา Harborland กับลูกเราแบบขึ้นมา อันนี้ค่ะเขาบอกว่าจะเป็นโซนเป็นกระทิงขึ้นไปให้น้องๆแบบขึ้นไปขี่แล้วก็ทรงตัว เดี๋ยวรอดูน้องกันนี้เล่นไหม แอบเชียร์น้องกันนี้กันเร็ว โอเคค่ะเดี๋ยวแพรจะพาไปดูโซน Little View กับ Harbor Town นะคะอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ตอนนี้อยู่โซน Little View ค่ะเล่นได้ตั้งแต่น้องจิ๋วตั้งแต่ 65 จนถึง 120 ใช่ไหมคะพี่เน
ใช่ค่ะ น้องโตๆจะไม่สามารถเข้าโซนนี้ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของน้องเล็ก
อ๋อพี่โตห้ามเข้าแอบดูก่อนมีอะไรมั้ง น่ารักมุงมิงแต่ไม่เหมาะกับลูกเราแล้ว ค่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆน่ารักมากมีหลายจุดหลายโซนมากเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปโซน Harbor Town ค่ะอยู่ข้างบนเนี่ยบอกว่าที่นี่น่ารักมากมีห้องให้นมสำหรับคุณแม่ด้วยใส่ใจมากๆน่ารักมากค่ะ
พี่คะ
ใช่เป็นห้องให้นม มีสองห้องมีห้องแบบเปลี่ยนเพศของน้อง
ตรงไหนนะ
baby ด้วยน่ารักมากใส่ใจคุณแม่ที่มีลูกเล็กสุดๆอ่ะไปดู Harbor Town กันหน่อยค่ะ ใช่ไหมคะพี่เนตคะจะมีพวกอาชีพต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะจะเป็นอาชีพต่างๆค่ะ
ขึ้นได้ถึง ต้องเป็นสายสีอะไรบ้างคะพี่เนต
อันนี้นะคะจะเล่นได้ตั้งแต่ baby ถึง junior เลยค่ะผู้ปกครองสามารถตามขึ้นไปดูได้
อ๋อ อ๋อโอเคได้ทุกสายเนาะค่ะอันนี้ได้ทุกสายเลยค่ะขึ้นไปดูกันหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่
นี่แอบเมาส์บอกเพื่อนๆว่าตั้งแต่พาลูกมา Harborland นี่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเดินไปทุกที่ทุกทางปกติจะแบบปล่อยป๊าป๊าแล้วก็ปล่อยเด็กๆไปกับเพื่อนคือที่นี่แบบกว้างมากแล้วก็ เหนื่อยค่ะ
จบแล้วอันนี้แบบว่า
เหรอ
จะลองดูนะ
อันนี้ ผมเป็นลูกค้าตัดผมให้คุณไพลินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูโซน Laser Battle ค่ะ เหนื่อยจังวันนี้เอาแต่งหน้าด้วย อันนี้อะไรคะ
ที่นี่
ที่หนีบผมค่ะ
และเดี๋ยวก็ มันมีได้นะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
ไปแต่งหน้า
อ๋อโซนแต่งหน้าค่ะ โอ้โห
เลือก
โอ้ยนี่เนวันเดอร์แลนด์หรือเปล่าคะเนี่ย เอาสีนี้ละกันค่ะสีชมพูค่ะ
ไปอยากจับไปเป็นตาขอทิ้งหน่อย แป๊บนึงดิ
อ๋อ เอาค่ะนิ้วเดียวแล้วได้5สี5นิ้วเลยเหรอ โอ้โห โอเคค่ะ
ปากรอแห้ง
รอแห้งรอแห้ง เหนื่อยอ่ะ โอเคค่ะหนูเล่นกันไปก่อนเดี๋ยวมาพาไปดูอีกโซนหนึ่ง
สะดวกของมันหนึ่งยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จค่ะห้ามไป
ตัวหนู
มีโกนหนวดด้วย
ตาขอถูกสีด้วย
นี่อะไรคะ
มามาจะเอาสีอะไร ขอหยิบแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่ะสีนี้ค่ะนี่ทาอะไรคะ ทาอะไรคะ
สะดวกนี่แชมพู แชมพูหาอยู่ตั้งนานเป็นชาติกรุณาแบบ
อ๋อสวยหรือยัง
ยังไม่สวยเลย
หรอ เสร็จยังคะที่แพทคุยกับพี่เน่ค่ะพี่เน่บอกว่าเดี๋ยวในอนาคตเขาจะมีเปิดสวนน้ำกับเป็นโซน adventure เพิ่มเมื่อไหร่คะเร็วๆนี้ไหมคะ
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า
อ๋อโอเคเพื่อนๆติดตามกันนะคะแต่จะบอกว่าคือแค่เนี้ยก็เดินเหนื่อยแล้วอันนี้คือเดินตามน้องพลินกับเพื่อนๆน้องก็คือแบบเหนื่อยมากแล้วเหนื่อยมากแล้ว คือกว้างมาก ควรมาที่สุด อันนี้ดีค่ะเป็นห้องจัดปาร์ตี้ birthday จะบอกว่าเพื่อนๆจำได้ไหมคลิปวันเกิดที่ birthday party ของน้องพลินน้องสิงห์คราวที่แล้วแพรจัดที่เทอร์มินอลอันนี้ดี ปีนี้อ่านมาที่นี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นโซน laser battle นะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ว่าเขาเล่นกันยังไงบ้างไปเลย
ยินดีต้อนรับสู่ Laser Battle นะครับ ตอนนี้เราจะมาอธิบายวิธีการเล่นในโซนของเราครับ การถือปืนนะครับ เราจะถือ 2 มือครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรงปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่ถือ 2 มือ มันจะมีเสียงเตือนขึ้นมา แล้วเราจะไม่สามารถยิงออกไปได้ การยิงเราจะยิงเป็นช็อตๆ สามารถยิงได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราโดนยิง ไฟเราจะดับ 6 วินาทีครับ ในระหว่าง 6 วินาทีเราจะยิงคนอื่นไม่ได้ คนอื่นก็ยิงเราไม่ได้ และ 6 วินาทีนี้เราสามารถหาที่หลบคู่ต่อสู้ได้ แล้วพอ 6 วินาทีไฟเราจะกลับขึ้นมา การยิงเราจะมี 6 จุด มีตรงนี้ 50 คะแนน 2 จุดนี้ 50 คะแนน ข้างหลัง 100 คะแนน แล้วก็ตรงนี้เยอะสุด 200 คะแนนครับ ที่ปืนเราจะมีชื่อแต่ละ ID การยิงจะมีสกอร์ขึ้นที่หน้าจอทีวี มีทั้งแบบทีมและสกอร์เดี่ยวของชื่อเรา อยู่ข้างบนมันจะมืดแล้วก็เสียงดัง น้องๆอาจจะกลัวได้ เราจะแนะนำให้น้องที่สูงแค่ 100 ถึง 120 ต้องมีผู้ปกครองขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วเราจะไม่วิ่งหรือกระโดดหรือหมอบคลาน หรือยื่นมือออกไปจากที่กำบัง เพื่อลดการ เกิดอันตรายได้ ก็แค่นี้
ผมเจาะไปที่ปืนอย่างเดียว
โอเคครับ เซนเซอร์มันจะอยู่ข้างหน้า เราต้องจับปิดตรงนี้เพื่อบังเซนเซอร์ไว้ เราก็จะสามารถยิงออกไปได้ ถ้าเกิดเราไม่จับมันจะมีเสียงเตือนขึ้นมา จนกว่าเราจะจับเสียงถึงจะหายไปครับสำหรับ ID ตรงนี้นะครับ แต่ละ ID แต่ละกระบอกจะชื่อไม่ซ้ำกัน เวลาเรายิงมันจะมีสกอร์เดี่ยวแล้วก็ทีมขึ้นตรงนี้ครับ แล้วจบเกมเราสามารถมาดูสกอร์ที่ทีวีด้านล่างอีกทีครับ
Laser Battle เหมือนอยู่ในหนังแอคชั่นเลย
เกมนี้เด็กๆจะได้ออกกำลังกาย ฝึกการวางแผนกลยุทธ์ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ที่แบบเป็นเหมือนไฮไลท์สำคัญสำคัญเนาะพี่เนตคือบอกเลยว่าถ้าแบบว่าไม่ได้พี่เนตพาเดินทัวร์บอกว่าอะไรตรงไหนก็คือมันแบบใหญ่มากแล้วก็คือแต่ละจุดก็คือแบบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยวันนี้ก็คือขอบคุณพี่เนตมากๆที่แบบว่าช่วยแนะนำว่าตรงไหนเป็นไฮไลท์น่าเล่นน่าสนใจยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวถ้าน้องผลิตมาเลยคราวหน้าจะแบบมารบกวนพี่เนตอีกเนาะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตามไปดูเด็กเล่นกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่กับน้องการนี่แล้วก็คุณแม่เชอรี่นะคะ เดี๋ยวแอบถามน้องนิดนึงว่าเมื่อกี้ไปเล่นมาเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากมากๆเลยค่ะ
โอ้สนุกมากๆเลยค่ะ หนูชอบอะไรที่สุดคะที่เมื่อกี้ไปเล่น
สไลเดอร์ค่ะ
สไลเดอร์เมื่อกี้แอบเห็นน้องการนี่น่าจะเล่นประมาณ 20 รอบ คุณอานับถูกไหมคะ อ่ะเดี๋ยวลองถามคุณแม่เชอรี่นิดนึงค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณแม่แบบเดินตามน้องๆขึ้นไป เป็นยังไงบ้างคะ Harborland ที่นี่
รู้สึกว่าใหญ่มากเลยค่ะ มีหลายชั้น มีสองชั้น มีหลายที่ที่เด็กแบบใหม่ๆอะค่ะ ไม่เคยเจอ ไม่เคยได้มาเจอที่เจ้าอื่นนะคะก็โอเคนะ รู้สึกว่าเอ้ยน้องจะไม่ชอบหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเข้าไปดูน้องมีความสุขมากเลยค่ะ เล่นคนเดียว happy นะคะแม่
วันนี้สนุกมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปทานข้าวก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะใครอยากหาที่เที่ยวตอนปิดเทอมต้องมาที่นี่นะคะ Harborland One Bangkok ค่ะ อยู่ชั้น 6 นะคะลิงกับสโนติดใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาอีกแน่ ๆ เลยค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะไปกินข้าวแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ติดตามและก็กดกระดิ่ง ติดตามช่องของพารินด้วยนะคะ A Little Sibling ค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ น้องพลีและเพื่อนๆดู happy มากๆเลย
สนุกมากเลยค่ะ หนูอยากมาอีก มีของเล่นเยอะมากค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาที่เที่ยวสำหรับปิดเทอมนี้นะคะ Harborland One Bangkok เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งสนุกและปลอดภัยอยู่ที่ชั้น 6 ที่ห้าง One Bangkok นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย